สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ค่ำแล้ว เฮ็ดอิหยังแล้ว ป้านางก็สิมากินส้มบักขามจ้าพี่น้อง นี่ล่ะจ้า ป้านางเฮ็ดน้ำพริกจ้าพี่น้อง มาจ้า มากินนำกันจ้าพี่น้อง น้ำพริกบักขามจ้าพี่น้อง <laughs> อันนี้เป็นบักขามจ้า บักขาม บักขามน้อยแหมจ้าพี่น้อง กำลังส้มพอดีจ้าพี่น้อง นี่แหละจ้า มากินนำกันจ้าพี่น้อง บักขามเขาก็มีคุณประโยชน์ของเขาเด้จ้าพี่น้อง เขาสามารถขับเสมหะได้จ้าพี่น้อง นี่บักขามนี่จ้า ขับเสมหะแล้วก็เฮ็ดให้เฮาชุ่มคอจ้าพี่น้อง เวลาเฮาไอ เวลาอิหยังเนี่ย เฮาเอามากินเขาก็สิมีความชุ่มกระชุ่มคอกระชุ่มกระชวยนี่แหละจ้าพี่น้อง นี่แหละจ้า เขามีประโยชน์จ้าพี่น้อง คนเมาก็แก้ได้เด้จ้าพี่น้อง ถ้าเฮาเมาค้างเมาหยัง เฮาเอามากิน เฮาก็สิส่างเมาไปแน่จ้าพี่น้อง นี่แหละจ้า มากินนำกันจ้าพี่น้อง บักขามจ้า มีประโยชน์มากมายจ้า